มีคุณลุงท่านหนึ่งสวดมนต์ปรากฏอีกข้างบ้านหลอนยามันคิดว่าสวดแช่ง
อืม
มาปุ๊บคว้ามีดมาฟันคุณผู้ชมเข้าปากเลยครับ
อยู่ที่หยุดวางก่อนวางก่อน ผมมาจากโรงพักกระแสมีหมายมาแล้ว วางไว้ อ่าอ่านลุงอ่านเปล่า อ่า อ่าอ่านอ่านลุงวางมีดก่อน อ่านให้ผมฟัง เดี๋ยวอ่านอ่านก่อนนะ วางก่อนวางวางมีดก่อนวางมีดก่อน
วางมีดก่อน
ผมไม่ได้ขัดขืนนะ
มา
มีหมายเรียกจากจากโรงพัก
ไม่ได้ขัดขืนแต่
เวลานี่เวลาเท่าไหร่แล้ว
วางก่อน
เวลานี่เวลาเท่าไหร่แล้ว
วางก่อน
วางก่อนวางมีดก่อนผมไม่ทำไม่รู้จะเอาผมไปทำอะไร
ผมไม่หมายถูกต้อง
เป็นกลางวันอยู่ครับ วางวางมีดก่อนนะ ผมรู้นะตำรวจอ่ะ
อ่ะก่อนจะคุยกันได้ขอให้วางอาวุธก่อนนะนะคุณลุงไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตำรวจมียุทธวิธีนะอันนี้เอาเบาๆน่าจะยังคุยกันพอรู้เรื่องนะครับไม่อย่างนั้นต้องเข้าชาร์จแล้วล่ะแต่ว่าตำรวจสภ.ปากน้ำประแสเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ใช้ความใจเย็นในการคุยกับนายธนูที่เรียกลุงนี่หกสิบเก้าแล้วนะคือไม่ยอมอ่ะยังไงก็ไม่ยอมวางอาวุธนะครับถือมีดไว้ในมือตลอดเวลาแล้วคุยกันไปนานขนาดไหนตั้งแต่ตอนยังสว่างฟ้ายังสว่างจนฟ้าเริ่มมืดคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นค่อยรู้เรื่องเพราะว่าจับตัวเอาไว้ได้คือตำรวจที่ต้องไปขอคุยกับลุงธนูคนนี้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยชื่อว่าคุณป้าคุณป้าทิวาแกบอกคุณตำรวจมาช่วยหน่อยสิฉันเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ยคุณป้าบอกสามีฉันที่ชื่อว่าตาประมวลเนี่ยแกถูกนี่ลุงธนู เอามีดมาฟันเข้าที่ปาก คางทะลุเหงือก
อื้อฮือ
นิ้วก้อยก็โดนจนนิ้วก้อยขาดเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ตัวของคุณตาที่โดนฟันเนี่ยยังนอนอยู่โรงพยาบาลเลยแล้วหลังจากฟันคุณตาบาดเจ็บไปแล้วนี่นี่สภาพ
โอ้โฮ
คุณตานอนโรงพยาบาลอาการหนักนะ
ค่ะ
ตัวของผู้ก่อเหตุลุงธนูนี่แกก็ไม่หายคลั่งคลั่งอยู่นั่นแหละถือมีดคุมเชิงอยู่ตลอดเวลาชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครกล้ากลับบ้านนะครับทุกคนผวาไปกันหมดครับ
ก็คิดว่าครั้งเนี้ยถึงหมายชีวิตเลย เพราะว่าเขาหมายฟันฟันโดนคอ แต่บังเอิญมันไปโดนแค่คาง แต่บังเอิญเอามือมาปิด พอฟันที่แรกเอามือมาปิด เพราะว่าเลือดมันออกเยอะปิด แต่ฟันโดนนิ้ว โดนมือเนี่ยหลังมือ แกก็กระโดดข้ามไป แกมีสติสัมปชัญญะดี แกออกจากห้องผ่าตัด ตอนที่แกยังจะเข้าห้องผ่าตัด แกมาเห็นลูก ส่งไปถึงระยอง แกเห็นลูก แกพูดบอกลูกหมดเลยว่าเขาเรียกพ่ออยู่ แล้วเขาก็ฟันพ่อเลย เราก็ต้องรีบออกเลย
เห็นใจนะคะ อยู่แบบนี้ทุกคนกลัวนะคะ ทีนี้ก่อนเกิดเหตุนะคะ ถามลุงธนูกันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ลุงธนูบอกว่าได้ยินเสียงคุณตาประมวลผู้บาดเจ็บสวดมนต์ คิดเลยตาประมวลสวดแช่งตัวเองให้ตาย
โถ
โมโหมาก เก็บความแค้นไว้นะคะ ช่วงเที่ยง สิบห้า กันยายนเดินไปดักคุณตาประมวล แล้วใช้มีดฟันเข้าที่ใบหน้า จนคุณตาบาดเจ็บ ตอนนี้ตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีแล้ว และเตรียมส่งตัวไปตรวจสอบสภาพจิต ถ้ามีอาการจิตเวชก็ส่งตัวรักษาด้วย ขณะที่ภรรยาผู้บาดเจ็บและชาวบ้านยกมือไหว้ท่วมหัวเลยค่ะ
โอ้โห
ทุกคนนะคะ
ยกเนี่ยค่ะยกมือไหว้ตำรวจแบบนี้ขอบคุณที่จับได้ไอ้ลุงธนูเนี่ยเพราะว่าจะได้นอนหลับกันสนิทสักทีไม่งั้นต้องคอยระแวงมันคลุ้มคลั่งมาหลายวันแล้วค่ะ
เออ อืม
หายไวๆขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ช่วยเหลือป้าวันนี้ป้ากดคงหลับสบายแล้วก็คงกินข้าวได้ แม่ป้าร้องไห้คืนนี้ป้าไม่ร้องไห้แล้วเดี๋ยวจะไปกลับไปบอกกับลุงว่าหายไวๆขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ วันนี้เราคงได้นอนหลับกันแล้วเนาะ